ต่อไปครับดู ในทุติยวิภัตติบ้างครับ ทุติยายังรัสเตกเตอมิติวัตเตฆปโตสมิงยังวาติอิโตมนุกะคติยาวาติวัตเตนะครับ หลังทุติยายังให้ท่านใส่รูปังเข้าไปในแปลนะครับ หลังทุติยายังใส่ รูปังครับ รูปังอันว่ารูป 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 รูปังอันว่ารูปทุติยายังในทุติยวิภัตติ ทุติยายังในทุติยวิภัตติ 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 รัสเตขันเมื่อความเป็นแห่งรัสสะ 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 กะเตถูกกระทำแล้ว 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 อามิติปะทังอันว่าบทว่าอัง อามิติปะทังอันว่าบทว่าอังวัตเตย่อมตามไป ต่อไปวาติปะทังอันว่าบทว่าวา วาติปะทังอันว่าบทว่าวา วาติปะทังอันว่าบทว่าวาอิโตสุตโต จากสูตรนี้ อิโตสุตโตจากสูตรนี้ ฆปะโตสมิงยังวาติวาฆปะโตสมิงยังวา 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 วัตเตย่อมตามไป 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 มันดูกะคติยาโดยการตามไปเหมือนการไปของกบ มันดูกะคติยาโดยการตามไปเหมือนการไปของกบ ในทุติยภัตนะครับคำสั่งทำรูปคือท่านบอกให้รัสสะ อีเป็น อีโดยสุดว่าอาโครัสเมกวจนะโยสววิจะนะครับหลังจากนั้นก็บอกบทตามไปสู่สูตรต่อไป นะครับสองบทคือบทว่าอังกับบทว่าวานะครับอังไม่ได้บอกที่มาว่ามาจากสูตรไหนนะครับส่วนวาบอกมาจากสูตรฆปโตสมิงยังวานะครับนะ ส่วนอังมาจากสูตรอังยมิโตสัญญโตนะครับอังยมิโตสัญญโตนะครับนะ อังยมิโตสัญญโตต่อไปครับขึ้นสูตรใหม่เลยครับสูตรที่153นางชะโตกตารสาครับ นางชะโตกตารสา แปลสูตรนะครับ อังอันว่าอังวิพัฒน์ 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 ปรังอันเป็นเบื้องหลัง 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 ชะโตจากชะ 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 กตรสาอันมีรสาอันถูกกระทำแล้ว กตรสาอันมีรสาอันถูกกระทำแล้ว กตรสาอันมีรสะอันถูกกระทำแล้ว นางแปลงเป็นนาง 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 โหติย่อมเป็น โหติย่อมเป็นวาบ้าง แปลด้วยอัตนะครับหลังจากช้าที่ทำรัสะแล้ว หลังจากช้าที่ทำรัสะแล้ว หลังจากช้าที่ทำรัสะแล้ว แปลงอังวิพัฒน์เป็นนางบ้าง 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 หลังจากช้าที่ทำรัสะแล้วแปลงอังวิพัฒน์เป็นนางบ้าง สูตรนี้เป็น อาเทสวิธิสูตรนะครับ อันนี้มันครับบาลีพร้อมกัน ชะโตกาตารสาปรสาอังวจนะสานังโหติวานางอันว่าการแปลงเป็นนาง
อังวจนะสา
แห่งอังวิพัฒน์ปรสาอันเป็นเบื้องหลังชะโตจากชากาตารสาอันมีรสาอันถูกกระทำ
แล้ว
โหติ
ย่อมมี
วา
บ้าง
นางอันว่าการแปลงเป็นนางอังวจนะสาแห่งอังวิพัฒน์ปรสาอันเป็นเบื้อง
หลัง
ชาโตจากชากาตารสาอันมีรสาอันถูกกระทำแล้วโหติย่อม
มี
วา
บ้าง
นางสุทธกตาในโหติโหติอากยะตบนกตุวา
โจ
ชาโตอาปาทานในปรสากาตารสาวิเศษณะของชาปรสาวิเศษณะของอังวจนะสาอังวจนะสาสามีสัมพันธะในนางวาสาวิกปัฏฐานางสุทธกตาในโหติ
โหติอาขยาตบทกาตุวาโจ
ชาโตอาปาทานในปรสากาตารสาวิเศษณะของชาโตอัมปรสาวิเศษณะของอังวจนะสาอังวจนะสาสามีสัมพันธะในวาสาวิกปัฏฐานี่มันครับทันดินังทันดิงนะครับฝ่ายเอกวจนะมีได้สองรูปครับนะ ทนินางแปลงอังเป็น นางด้วย นางชะโตกตารสานะครับอันนี้มันครับ บริกรรมแถวนี้นะครับ หลังจากอีชื่อชาแปลงนางเป็นอังด้วยนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลง ด้วยนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนาง หลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางด้วยนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางด้วยนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนาง นางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนาง หลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางด้วยนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชา อังเป็นนางด้วยนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชา อังเป็นนางด้วยนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อแปลงอังเป็นนางด้วยนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชา อังเป็นนางด้วยนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชา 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 อังเป็นนางด้วยนางชาโตกตารสาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนาง ทันดีนางสำเดิมคือทันดีล้างทันดีลงอ่างทุติยาวิพานด้วยกามันเททุติยามแย่พยนาท้าออกจากสระอี ปุพมาโทติตามัสสรสเรนาวิโยชัยพออ่างวิพานละสยเป็นอีมอโครสเมกวัจนาโยสวปิจามตั้งอีชื่อชาอีวานุวานาชาลาหลังจากอีชื่อชาแปลงอางเป็นนางนางชาโตกตารสานามเพยนาท้าไปประกอบกับสระอีมนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีนางแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ผู้มีไม้ อย่างผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้าตลอดผู้มีไม้ กะผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้ทันดีนางสำเดิมคือทันดีล้างทันดีลงอ่างทุติยาวิพานกัมมันเถทุติยามแย่พยนาเท้าออกจากสระอี บุพมาโทติตามัสสระสเรนาวิโยชาเยพออ่างวิ ลาสยเป็นอิมด้วยอาคุรสเมกวัจนาโยสวปิจามตั้งอีชื่อชา หลังจากอีชื่อชาแปลงอามเป็นนางด้วยนางชาโตกตารสานามเพญนาทัพประกอบกับสระอี นาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีนางแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าผู้มีไม้เท้ายังผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้า ผู้มีไม้เท้ากาผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้ทันดีนางสำเดิมคือทันดีล้างทันดีลงอังทุติยาวิพานกรรมันเถทุติยามแย่ปยินาเท้าออกจากสระอี ปุปมาโทติตามัสสาระสเรนาวิโยชะเยพออังวิลาสยีเป็นอิ่มด้วยอโครสเมกวัจนายโยสวปิจามตั้งอีชื่อชา อีวานุวนาชาลาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนางนางชาโตกตารสานามเพียรนาทัพประกอบกับสระอีมนาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีนางแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ สิ้นผู้มีไม้เท้าตลอดผู้มีไม้เท้ากาผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้ทันดีนางสำเดิมคือทันดีล้างทันดีลงอังทุติยาวิพานกัมมันเถทุติยามแย่พยนาเท้าออกจากสระอี ปุพพมันโทธิตามัสสระสเรนาวิโยชะเยพออังวิลาสยีเป็นอิ่มด้วยอาโครสเมกวัจนายโยสวปิจามตั้งอีชื่อชา อีวานุวานาชาลาหลังจากอีชื่อชาแปลงอามเป็นนางนางชาโตกตารสานามเพยนาทัพประกอบกับสระอี นาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีนางแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ อย่างผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้าตลอดผู้มีไม้เท้า ผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้เท้าทันดีนางสำเดิมคือทันดี ทันดีลงอังทุติยาวิพานกรรมันเถทุติยามแย่พยนาเท้าออกจากสระอีปุพพมาโทธิตามัสสระสเรนาวิโยชะเยพออังวิลาสยีเป็นอิ่มด้วยอโครสเมกวัจนายโยสวปิจามตั้งอีชื่อชา หลังจากอีชื่อชาแปลงอามเป็นนางด้วยนางชาโตกตารัสนามเพญนาทัพประกอบกับสระอีนาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีนางแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ อย่างผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้าตลอดผู้มีไม้กาผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้เท้าทันดีนางสำเดิมคือทันดี ทันดีลงอังทุติยาวิพานด้วยกัมมันเถทุติยามแย่พยนาเท้าออกจากสระอี ปุพพมันโทธิตามัสสรังสเรนาวิโยชาเยมพออังวิ ลาสยีเป็นอิ่มด้วยอาโครสเมกวัจนายโยสวปิจามตั้งอีชื่อชาอีวานุวันนาชาลาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนาง นางชาโตกตารสานามเพยนะ นาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดินนางแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ผู้มีไม้ อย่างผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้าผู้มีไม้เท้ากาผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้ทันดินนางสำเดิมคือทันดีล้างทันดีลงอังทุติยาวิพานกัมมันเททุติยามแย่พยนาท้าออกจากสระอี บุพมาโทธิตามัสสระสเรนาวิโยชาเยมเพาะ ละสอีเป็นอิมด้วยอโครสเมกวัจนาโยสวปิจามตั้งเอเชชา อิวานุวานาชาลาหลังจากอีชื่อชาแปลงอามเป็นนาง นางชาโตกตารสานามเพญนาทัพไปประกอบกับสอี นาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทานดีนางแปลว่า ผู้มีไม้เท้าอย่างผู้มีไม้เท้าผู้มีไม้เท้าตลอดผู้มีไม้เท้ากาผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้ทันดีนางสามเดิมคือทันดีล้างทันดีลงอ่างทุติยาวิพานกัมมันเททุติยามแย่พยนาเท้าออกจากสระอี บุพมาโทติตามัสสระสเรนาวิโยชาเยพออังวิ ละสอีเป็นอิมด้วยอโครสเมกวัจนะโยสวปิจามตั้งอีชื่อด้วยอีวานุวานันชาลาหลังจากอีชื่อชา อาเป็นนางด้วยนางชาโตกตารสานามเพญนาทัพประกอบกับ ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีนางแปลว่า ผู้มีไม้เท้า ผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้า ผู้มีไม้เท้ากะผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้ อีกรูปหนึ่งมีรูปเป็นทันดิงครับให้รัศะครับ เพราะอังวิภารัสอีเป็นอีด้วยอโครสเมโกจนะโยสวิจาตั้งอีชื่อชะเหมือนกันแต่หลังจากอีชื่อชะแปลงอังเป็นนิคหิตด้วยอังโมนิคหิตังชนะเปหิ แสดงว่าลำดับนี้เหมือนกันเลยใช่ไหมครับนะเปลี่ยนเฉพาะสูตรนี้สูตรเดียวครับนะตรงนี้แถวนี้แถวเดียวนะ หลังจากอีชะแปลงอังเป็นนิคหิตด้วยอังโมนิคหิตังชนะเปหิและประกอบนะครับไม่รู้เป็นทันดิง อันนี้มันครับทำรูปดู ทันดิงสามเดิมคือทันดีล้างทันดีลงอังทุติยาวิพันธ์กัมมันเถทุติยามแย่พยนาท้าออกจากสระอี บุปมาโทธิตามัสสระสเรนาวิโยชะเยพออังวิ รัสอีเป็นอิมด้วยอาโครสเมกวัจนาโยสวปิจามตั้งอีเชชา หลังจากอีเชชาแปลงอังเป็นนิกหินด้วยอังโมนิกหิตังชนะเป นามพยัญชนะทับไปประกอบกับสระอี นาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดิงแปลว่าซึ่ง ผู้มีไม้เท้ายังผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้าตลอด กาผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้เท้าทันดิงสำเดิมคือทันดีทันดีลงอังทุติยาวิพันด้วยกัมมันเถทุติยามแย่ปยนาท้าออกจากสระอี ปุปมาโทธิตามัสสระสเรนาวิโยชาเยเพราะ ลาสาอีเป็นอิ่มด้วยอาโครสเมกวัจนโยสวปิจามตั้งอีชื่อชา อีวานุวันนาชาลาหลังจากอีชื่อชาแปลงอามเป็นนิคหิมอโมนิคหิตังชนะเปหินามเพียรนาทัพประกอบกับสระอีมนาเยมปรายุเตสำเร็จรูปเป็น ผู้มีไม้เท้าสวมผู้มีไม้เท้ายังผู้มีไม้เท้าผู้มีไม้เท้าผู้มีไม้เท้ากาผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้ทันดิงสำเดิมคือทันดีหลังทันดีลงอังทุติยาวิพานกัมมันเถทุติยามแย่พญานาท้าออกจากสระอี บุพมาโทธิตามัสสระสเรนาวิโยชาเย อังวิพานละสอีเป็นอิ่มด้วยอโครสเมกวัจนโยสวปิจามตั้งอีชื่อชา อีวานุวันนาชาลาหลังจากอีชื่อชา อามเป็นนิคหิมด้วยอโมนิคหิตังชระเปนามพยชนะทัพประกอบกับสระอีมนาเยปรายุเตสำเร็จรูปเป็นทันดิงแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ ผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้า ผู้มีไม้เท้ากาผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้ทันดิงสำเดิมคือทันดีหลังทันดีลงอังทุติยาวิพาน กัมมันเถทุติยามแย่ปญนาท้าออกจากสระอี ปุปมาโทธิตามัสสระสเรนาวิโยชะเยเพราะ ละสอีเป็นอิ่มด้วยอโครสเมกวัจนโยสวปิจามตั้งอีชื่อชาอีวานุวันนาชาลาหลังจากอีชื่อชาแปลงอังเป็นนิคหิมอโมนิคหิตังชนะเปหินามเพียรนาทัพประกอบกับสระอีมนาเยปรายุเตสำเร็จรูปเป็นทันดิงแปลว่าซึ่งผู้มีไม้เท้าสู่ ผู้มีไม้เท้าสิ้นผู้มีไม้เท้าตลอดผู้มีไม้กาผู้มีไม้เท้าเฉพาะผู้มีไม้ทันดิงสำเดิมคือทันดีหลังทันดีลง ด้วยกามเถทุติยามแย่พยนาท้าออกจากสระอี บุพมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชะเยเพราะ ละสาอีเป็นอิ่มด้วยอาโครสเมกวัจนโยสวปิจามตั้งอิชื่อชา อิวานุวันนาชาลาหลังจากอิชื่อชาแปลงอัมเป็นนิคหินอัมโมนิคหิตังชระเปหินามพยชนะทัพ ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดิงแปลว่าซึ่ง ปุพจน์มีรูปเป็นทันดีทันดิโนนะครับปัทมาอารัมนาทุเยพัฒมีรูปเหมือน การเข้าไปปุพจน์นะครับนะต่อไป ทันดินาตรีพัฒน์เพราะในพระรสอีเป็นอีด้วยอะโครสเมกวัจนะโยสวปิจะแล้วก็สำเร็จเลยนะครับ แยกออกมาก่อนแล้วก็รสะนะครับเพราะนาม ต่อไปทันดีหิทันดีพินะครับตัวนี้ลงหิมาก็สำเร็จหิพิก็แปลงหิเป็นพินะครับ ฝ่ายอุพจน์นะครับถ้าเป็นเสียงยาวมีรูปเสียงยาวอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นอีการันหรืออุการันก็ตามนะครับทั้ง3ดิ่งเลยนะครับเหมือนกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตติยาเป็นต้นไปจนถึงตติพัฒน์นะครับ ต่อไปทันดีโนทันดิสะนะครับจตุถีพัฒน์แก่ผู้มีไม้เท้า ทันดิโนนะครับเพราะใส่พระรสอีเป็นอีตั้งอีชื่อช้าหลังอีชื่อช้าแปลงสาเป็นด้วยชระโตสัสสโนวาทันดิสะก็เพราะใส่พระรสอีเป็นอีลงสาคมนะครับ ทันดินางผู้พจน์นะลงนางมาก็สำเร็จเลยนะครับ ท่านสังเกตดูนะครับทุติยพัฒน์กับจตุถีกับจตุถีพัฒน์รูปต่างกันนะ ทุติยพัฒน์ไม่รู้เป็นทันดีนางเสียงสั้นนะครับแต่ถ้าผู้พจน์ของนางจตุถีหรือจตุถีพัฒน์ไม่รู้เป็น ทันดีนางนะครับเพราะฉะนั้นเห็นเสียงอีกับเสียงอีต่างกันนะครับ ถ้าเสียงสั้นเป็นฝ่าย เอกพจน์เขาเป็นอังนะครับถ้าเป็น เสียงยาวเป็นนางจตุถีหรือนางฉัตถีนะครับนะ ทีนี้นิมนต์ทำรูปทันดิโนนะครับ นี่มันครับทันดีโนสามเดิมคือทันดีหลังทันดีลงสาจรุถีวิพัน สัมปทานเนจตุติมแย่พยนาท้าออกจากสระอี ปุพพมาโทติตามัสสระสเรนวิโยชะพอสาวิพันละสอีเป็นอิ่มด้วยอาโครสเมกวัจนาโยสวปิตั้งอีชื่อช้างอีวานุวนาชาลาหลังจากอีชื่อช้างแปลงสาเป็นโนมชาลาโตสัสโนวานามเพญนาทัพไปประกอบกับสระอี นาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทันดีโนมแปลแก่ผู้มีไม้เท้าเพื่อผู้มีไม้เท้าต่อผู้มีไม้ทันดีโนสำเดิมคือทันดีล้างทันดีลงสาจรุถีวิพันสัมปทานเนจตุติมแย่พยนาเท้าออกจากสระอีปุปมาโทธิตามัสสระสเรนวิโยชเยพอสาวิพันละสอีเป็นอิม อาโครสเมกวัจนาโยสวปิจามตั้งอีชื่อช้างอีวานุวานาชาลาหลังจากอีชื่อช้าง นาเยปรัญยุเต
หลวงพ่อชินราชอะองค์ละเท่าไหร่
สำเร็จรูปเป็นทณฺฑิโนแปลว่าแก่ผู้มีไม้เท้าผู้มีไม้เท้าต่อผู้มีไม้เท้าทณฺฑิโนสำเดิมคือทันดีทันดีลง ด้วยสัมปทานเนจตุทีมแย่พยนาเท้าออกจากสระอีปุพมาโทธิตามัสสระสเรนวิโยชเยพอ ละสอีเป็นอิมด้วย ตั้งอีชื่อชาด้วยอีวานุวนาชาลาหลังจากอีชื่อชาแปลงสาเป็นโนมชาลาโตสัสโนวานามเพญนาทัพไปประกอบกับสระอีมนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทณฺฑิโนแปลว่า ผู้มีไม้เท้าเพื่อผู้มีไม้เท้าต่อผู้มีไม้เท้าทณฺฑิโนสำเดิมคือทันดี ทันดีลงสาจรุถีวิพานด้วยสัมปทานเนจตุทีมแย่พญนาเท้าออกจากสระอีปุพมาโทธิตามัสสระสเรนวิโยชเยตั้ง ด้วยอาโครสเมกวัจนาโยสวปิจามตั้งอิชื่อชาอิวานุวานาชาลาหลังจากอิชื่อชาสะเป็นโน ชาลโตสัสโนวานามเพญนาทัพไปประกอบกับสระอี นาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทณฺฑิโน แก่ผู้มีไม้เท้าเพื่อผู้มีไม้เท้าต่อผู้มีไม้ทณฺฑิโนสำเดิมคือทันดีหลังทันดีลงสาจรุถีวิพานสัมปทานเนจตุทีมแย่พยนาท้าออกจากสระอี บุพมาโทธิตามัสสรังสเรนวิโยชเย ด้วยอาโครสเมกวัจนาโยสวปิจามตั้ง อิวานุวนาชลาหลังจากอิชื่อชาแปลงสาเป็นโนมชาลโตสัสโนวาน ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทณฺฑิโน เพื่อผู้มีไม้เท้า ผู้มีไม้เท้าต่อไปครับดูย่อหน้าต่อไปสมาปณิพัฒน์ครับ ฌโต จาตินานะครับ นาอันว่าการแปลงเป็นนา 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 โหติย่อมมี โหติย่อมมีฌโตจาติสุตนะด้วยสุดว่าฌโตจะฌโตจาติสุตนะด้วยสุดว่าฌโตจะ ทณฺฑินาครับมาจากทันดีศัพท์สมัยพัฒเพราะสมัยพัฒรัสอีเป็นอีแล้วก็ตั้งอีชื่อ ช้าแล้วก็หลังจากอีชื่อช้าแปลงสมาเป็นนาด้วย ชระโตจะนะครับ อันนี้มันครับทำตุรุปเลย ทณฺฑินาสำเดิมคือทันดีหลังทันดีลงสมาปัญจมีวิพันธ์อาปาทานเนปัญจมีมแย่พยนาท้าออกจากสระอี ปุปมาโทติตามัสสารัสเรนวิโยชาเยมพอสมาวิ รัสอีเป็นอิมด้วยอาโครัสเมกวัจนาโยสวปิตั้งอีชื่อช้างอีวานุวนาชาลาหลังจากอีชื่อช้างแปลงสมาเป็นนามชาลาโตจานามเพญนาท้าไปประกอบกับสระอีนาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทณฺฑินามแปลว่าแต่ผู้มีไม้เท้าผู้มีไม้เท้า ผู้มีไม้เท้าทณฺฑินาสำเดิมคือทันดีหลังทันดีลง ด้วย ปุปมาโทติตามัสสารัสเรนวิโยชะเย รัสอีเป็นอีด้วย อิวันนุวันนาชาลา นาเยมรัญยุเตสำเร็จรูปเป็น แปลว่าแต่ผู้มีไม้เท้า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 ทณฺฑินาสำเดิมคือทันดีล้างทันดีลงสมานปัญจมีวิพันธ์อาปาทานในปัญจมีมแย่ปัญญาเท้าออกจากสระอี ปุปมาโทติตามัสสารัสเรนวิโยชะเย สอีเป็นอีมด้วย ตั้งอีชื่อช้าง วนุวนาชาลาหลังจากอีชื่อช้าง ด้วย นามเพียรนะชาไปประกอบกับสระอี นาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นทณฺฑินาแปลว่า ผู้มีไม้เท้าเพื่อ ผู้มีไม้เท้าเพราะผู้มีไม้เท้า ทณฺฑิสมาก็รัสสะอย่างเดียวครับทันดิมหาก็หลังจากรัสสะแล้วก็แปลงสมาเป็น มหานะครับนะ ต่อไปทันดิหิทันดิพินะครับผูกพจน์มีสองรูปนะครับต่อไปทณฺฑิโนทันดิสะทันดินังเป็นจตุถีพัฒน์เหมือนกับจตุถีพัฒน์ทุกประการนะครับ สูตรนางยโตกตรัสสาครับหลังจาก อีชื่อช้าที่ทำรักษาแล้วแปลงอังเป็นนางนะแปลงอังเป็นนางบ้างนะครับสูตรนี้ก็ จบนะครับ